สวัสดีค่ะ กระแสข่าวดังมาแล้วค่ะ พระสิริโฉมงดงาม พระราชินีฉลองพระองค์ ชุดราตรีผ้าไหมมัดหมี่ ลายหวีกล้วยอุ้มโคม จากกรณีสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี We Love Her Majesty Queen สุทธิดาแฟนเพจ ได้ออกมาโพสต์ข้อความพร้อมระบุว่า ฉลองพระองค์ชุดราตรีสากล ผ้าไหมมัดหมี่ ลายหวีกล้วยอุ้มโคม ตกแต่งประดับด้วยลูกปัดคริสตัล มัดหมี่เป็นศิลปะวิธีการทำให้เกิดลวดลาย เป็นผืนผ้าด้วยการมัดเส้นด้ายหรือเส้นไหม ตามตำแหน่งลวดลายเป็นเปราะๆแล้วนำไปย้อมสี สีจะดูดซึมเข้าไปในเส้นไหม ในบริเวณที่ไม่ถูกมัด ส่วนบริเวณที่ถูกมัดจะไม่มีการซึมของสี และเมื่อแกะออกมาจะเกิดเป็นตำแหน่งของลวดลายตามช่องเชือกนั้นๆ ดังนั้นหากมีการมัดหมี่หลายสีจะต้องมีการมัดบริเวณที่ย้อมสีแล้วในครั้งแรก เพื่อเป็นการไม่ให้เกิดสีย้อมทับ เรียกว่าการอบหมี่ ถึงแม้จะมีการมัดที่แม่นยำเพียงใด แต่เมื่อนำมาทอแล้วมักจะมีความเหลื่อมของสีบนเส้นไหมอยู่บ้าง ดังนั้นการทำผ้ามัดหมี่จึงถือได้ว่าเป็นศิลปะบนผ้าที่น่าหลงใหล แต่มีอัตลักษณ์เฉพาะตัวในผ้าผืนนั้นๆ ที่ยากที่จะลอกเลียนให้เหมือนเดิมได้ในแต่ละผืน ลวดลายมัดหมี่ที่สืบทอดกันมาแต่โบราณ ได้รับแรงบันดาลใจในการออกแบบลวดลายจากธรรมชาติ สิ่งแวดล้อม ขนบธรรมเนียมประเพณี และความเชื่อ เช่น ลายดอกแก้ว ลายต้นสน ลายนาค ลายใบไผ่ ลายโคม ลายหวีกล้วย ลายขันหมากเบง ลายบายศรีเป็นต้น ขอขอบคุณแหล่งข่าวจากสยามนิว ขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิปช่องกระแสข่าวดังค่ะ ช่วยกดไลค์ กดแชร์เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ